มื้อเช้านะคะทุกคน
น้ำปลา
อืม
น้ำปลา แต่
อืม อืม
อืม พอ พอ โอเคเลยโอเคแล้วค่ะ
หมูชิ้นใหญ่เกิน อันนี้ต้มจะ ต้มอะไรอะ ต้มผักกาด หมูยังกับต้มจับฉ่ายทุกคน
อืมอืม
อืมไป
กินข้าวกันค่ะทุกคน ไข่ต้ม กับต้มผักกาด กับหมูอะหมูมันชิ้นใหญ่ไปอะ กินไม่ค่อยลง กินได้แต่ผักกาด กินข้าวกันค่ะ ผักกาดอร่อย ตัวผักกาดเลยอะ อร่อยค่ะ
หาจองไหม
เติมผักกาดให้หน่อย หมูไม่ต้องเอามาแล้วนะ ใหญ่เกิน ไข่ก็ไม่เอา ต้มอร่อย แต่หมูมันชิ้นใหญ่อะ ชิ้นใหญ่กินไม่ค่อยลง กินได้แต่ผักค่ะทุกคน อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อยเลยแหละ คืออร่อยเลย แต่ว่าหมูเราเป็นคน หมูมันชิ้นใหญ่อะ บางคนบอกชิ้นใหญ่ดีคือกินเอาจริงกินได้แต่ว่า <laughs> เพิ่งต้มตะกี้อะแล้วมันยังไม่เปื่อย ถ้าเป็นต้มจับฉ่ายแล้วจะอร่อยแต่ผักกาดอร่อยตัวผักกาดอะ อืมพี่สาวเป็นคนทำ
จานข้าวจานเดิมมา
เหมือนกล้องมันสั่นนะเพราะว่า
จานข้าวจานเดิมมา
ผักจริงๆค่ะทุกคนอันนี้อร่อยนะผักเนี่ย ผักอร่อยเลย ผักกาดอะอร่อย ใครกินข้าวกับอะไรกันบ้างนะทุกคน มื้อนี้ นี่มื้อเช้าเนี่ยแหละสิบโมงละ อร่อยไหมอร่อย รู้สึกกล้องสั่นๆไหมทุกคน นั่งกินอยู่หลังกล้องนะคะ เดี๋ยวนะ ใครทำกับข้าว พี่สาวเป็นคนทำนะคะ ทำเองไม่เป็นหรอก บอกเลย นี่มาใกล้ๆจะได้เห็น มันต้องต้มให้นานแบบนี้เนาะ ดูหมูสิ ใหญ่อะ กินไม่ได้ กินไม่ค่อยลง ตอนนี้ใครทำอะไรอยู่ไหนบ้างคะเพื่อนๆ พูดถึงพี่หนุ่มนะ พี่หนุ่มตอนนี้หาเรื่อยๆ ซื้อรถแท็กซี่มาขับอยู่ค่ะ
อืม
พี่หนุ่มหารายได้พิเศษเหมือนกัน จริงจังกับการหารายได้เลยอะพี่หนุ่มอะ
น้ำพริกใส่ น้ำพริกกิน มากน้อยขนาดไหนเออ ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ตัวก็จะอาบน้ำแล้วรวมก็ได้ร้อน ตักน้ำพริกใส่
อืม
มีใหญ่เลย
มื้อนี้ง่ายๆนะทุกคน ต้มผักกาดดองกระดูกหมู เอ้ยไม่ใช่กระดูกหมู หมูสามชั้น แต่หมูมันยังไม่เปื่อยอะ ต้องรอให้มันมันได้มากกว่านี้ก่อน ให้มันนิ่มกว่านี้ อันนี้มัน มันชิ้นใหญ่ แล้วก็มันยังไม่เปื่อย ก็เลยกินผักกาดดีกว่า อร่อยกว่า แล้วก็ไข่ต้ม น้ำปลาพริก ง่ายๆค่ะ วันนี้ใครไปไหนทำอะไรบอกกันบ้างนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปที่ไปปล่อยปลาที่วัดปางหลวง ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ให้อาหารปลานะ ให้อาหารปลานั้นมันไลฟ์สด แป๊บหนึ่ง ไปปล่อย เราไปปล่อยปลาดุกมาสิบตัวที่ท่าน้ำ ที่คลองอ้อมนนท์นะคะ ของจังหวัดนนท์ที่วัดปางหลวงค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะทุกคน วันนี้วันหยุด เราก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ วันนี้มาทักทายกัน เพราะว่าถ้าเป็นที่ทำงานเราจะไลฟ์ยาวๆไปเลย อยู่เป็นเพื่อนกันด้วยนะทุกคน แต่วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมเดี๋ยว